เพราะเห็นคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมไทยและต้องการนำความรู้ไปเผยแพร่ให้คนรุ่นหลัง หนุ่ม porthrisadeeofficial นำทีมแฟนคลับศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเกาะรัตนโกสินทร์ที่หอนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ถนนราชดำเนิน ทั้งตำนานพระแก้วมรกต พระราชพิธีสำคัญในพระมหากษัตริย์ตั้งแต่โบราณกาล ผ่านรูปแบบมัลติมีเดีย สื่อ interactive และแสงสีเสียงรวมทั้งภาพยนตร์สื่อผสมสี่มิติเรื่องพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ที่สร้างความประทับใจให้กับพระเอกหนุ่มporthrisadeeofficial มากเป็นพิเศษค่ะ
คือผมรู้สึกหนึ่งคือ ตื่นเต้นสองคือผมประทับใจมากครับประทับใจในในความพยายามของบรรพบุรุษเราที่จะสร้างประเทศนี้ขึ้นมาประเพณีอันดีงามต่างๆที่ประเทศไทยเราทำกันมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่ครั้งแรกๆนี่ก็คือสิ่งที่มันยังสืบสานกันคือมันเป็นวัฒนธรรมเป็นสังคมซึ่งมันทำให้ไทยเป็นไทยได้จนทุกวันนี้ครับผม
หนุ่มปอยังบอกอีกว่าอยากให้คนไทยรักและสามัคคีกัน ให้สมกับที่พระมหากษัตริย์ในทุกรัชกาลทรงรัก และทุ่มเทพระวรกายดูแลพระสกนิกรชาวไทยมาโดยตลอด จุฑาทิพย์ ภักดีกุล รายงาน